สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับซีรีส์ใหม่ของช่องเรานั่นก็คือซีรีส์ของกินรอบมอ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
ซินคันเซ็น
เออเราอยู่ร้านชินคันเซ็นใช่ไหมเป็นร้านที่อยู่ในซอยรังสิตภิรมย์ข้างๆเออมอกรุงเทพเลยอยู่แถวๆกลางซอยเลย วันนี้เราก็จะมาลองชิมกันว่าเออร้านนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นสวัสดีครับ หายใจไม่ออก
อาหารว่างครับ
อาหารว่าง
อาหารว่าง
ใช่เหรอ
คือ
เออ
คือทุกคนเออเราไม่ได้หาของกินแค่ในมอกรุงเทพอ่ะเราหาของกินทุกมอใช่ไหมเออเราหาของกินกันทุกมอเราจะพาไป
ถ้าไปมออื่นก็คงต้องให้เมฆพาไปอ่ะไปไม่เป็น
เออใช่
ไม่รู้ทาง
เมฆน่าจะรู้เมฆน่าจะรู้แหล่งสุดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ทางไม่รู้ทาง
เมฆแบบเป็น จี พี เอส ของทุกคน มีมอไซค์คันเดียวไปได้หมด ไปเรื่อย
นี่เมนูของวันนี้นะคะ
ใช่เหรอ
อ่ะไม่รู้ เริ่มต้นคำละ สิบเอ็ด บาท เริ่มต้นคำละ สิบเอ็ด บาท แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย มีเป็นพวกแซลมอนเซต มีเป็นพวกเอ่อแซลมอนโรล แล้วก็มีพวกเอ่อข้าวต่างๆ อะไรสักอย่าง
มีข้าวบาเล่ปะ
แกะ
เออข้าวบาเล่
ไม่แกะทำไมส่งอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยโจเซ
โอเค
โจเซฟส่งมาไม่บอกเลย
ก็คือ
ฟางสั่งอะไรไปวันนี้
ที่สั่งไปล่าสุดฟังสั่งเป็นเซตเนี่ยแซลมอนซอสเอ้ยไม่ใช่คนละอัน
อันนี้
แซลมอน spicy roll
แซลมอน spicy roll
ใช่ อืม
ข้าว
กินแบบ
เมนู
ก็สั่ง
น่ารัก
เยอะนะ
เมนูเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีของกินอะไรบ้าง เดี๋ยวรอเขาเอามาเสิร์ฟ ไปค่ะ
ไปรักเธอ พร้อม
นี่อาหารมาแล้วนะคะ
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
เอาง่ายๆกูปิดเกมแล้ว
ตอนนี้เราอยากกินมากเลย เราจะเราจะต้องมา
คือได้เยอะมากนะแต่แบบราคาคือถูก
เอ้า
ก็มึงไม่กด
มาก
เออ
อ่ะ
จากจากที่อ่านรีวิวมานะ เขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบว่าราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีด้วย
แป๊บนึงลง story ก่อน
ก็คือว่าเนี่ยอันเนี้ยสิบเอ็ดบาทเองนะคำเนี้ย
ใช่
แล้วไข่กุ้งแบบ
คำละสิบเอ็ดบาท
เนื้อปลาเนื้อ
ไข่กุ้งแบบเน้นๆอ่ะ
เนื้อปลาสดป่ะ
สดอุ้ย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 ปลาปลาปลายังไม่ตาย
ง่ายๆมันกดออก
แขนกู
นี่ไงคือกดอันนี้คือแบบไข่กุ้งแบบเน้นๆอ่ะ
เฮ้ยอย่ากดออกเกมดิเราอย่าโยนเกมดิ
เข้ามาดูใกล้ๆ เข้ามาดูใกล้ๆ
กูใส่นะกูใส่น้ำอ่ะ
อันนี้คือแค่คำละสิบเอ็ดบาทนะ ไข่กุ้งแบบแน่นมาก อันนี้ก็สิบเอ็ดบาท
เฮ้ยอย่าโยนเกมดิ
อืม ไปค่ะ
เนี่ยแล้วนี่คือเซตแซลมอนคน
นี่
spicy roll
เออ
แบบน่ากินมาก
ไม่ไหวแล้วกูอ่ะ
อันนี้เซตนี้เท่าไหร่
ใครตีก็ตีไว้
เซตเนี้ยรู้สึกจะร้อยสี่สิบเก้า
เออถูกอยู่
ถือว่าถูกนะได้ห้า
ดูดูคนไปเยอะ
ถูกอยู่ ตอนนี้คือมีแต่คนเล่นเกมนะ ก็มีข้าวกับฟางที่แบบพร้อมกิน
ก็คือเหลือเราแค่สองคนอีกแล้ว
กูตี หักนะมึง
หิวข้าวไหมเอ้ย
กู report ไวโอดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งออก
ดูมันบ่นดิ บ่นเก่ง
เอามามามาเรามาลองชิมกันดีกว่า
ชิมไร
เปิดเปิด
เฮ้ยเราเรา
อืม
เอ้ยกินอันนี้
นี่นี่ดูวาซาบิดูวาซาบิของที่นี่
กูไม่ได้อุ้ยเหม็น
อื
ก็คือ
ม
ก็คือความอร่อยมันอยู่ที่วาซาบิทุกคนเพราะว่าถ้ายิ่งวาซาบิมันยิ่งเผ็ดใช่ไหม
ไม่
ยิ่งเผ็ดอ่ะมันยิ่งกินแล้วมันจะแบบฟิน
มึงกินให้หมดทั้งกระปุกเลยนะ
เอ
จะได้ฟินไง
นี่เขาสั่งข้าวหน้าหมูมา
หน้าข้าวอ่ะ
น่ากิน
ปลาเมืองตายแน่ กูใส่ให้หนึ่งหนึ่งไม่รู้จักคอย
ลำคาญก็บอกกันเด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูฟางใส่วาซาบิเยอะมากทำไมใส่เยอะขนาดนี้
อวดอวดอวด
เฮ้ยน้ำตาไหลว่ะเอาละเอาละเป็นไงเป็นไง
น้ำตาไหลไอ้พวกขี้แง
อืมดูดูแต่ละคนคือกินแบบ
เขาเป็นสุดเสร็จ
กินแบบไม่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 บอกอะไรเลยนะไม่บอกไม่กล่าวคือกินเงียบๆ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินนี่อันนี้ของกูอันล่างอ่ะกูเล่นเกมอยู่
เฮ้ยของกูไหนวะไอ้กูมี
ชีวิตเพื่อ
เดี๋ยวเขาจะลองเดี๋ยวเขาจะลองกินทาโกยากินะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
หยิบของกูไหมไอเซฟ มึงจะเอาล่างใช่ป่ะ
ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเกมตอนนี้ ฝากแฟนผมด้วย
คำเท่าบ้าน
ช่วยดูแลน้องเขาที น้องทำตัวไม่
อ๋อ
พี่อย่าเพิ่งใจร้อน
อืม มันไม่มีไส้ว่ะ
แฟนผม
มีมีเจอแล้วเจอแล้ว
เป็นเด็กค่อนข้างขี้
เจอหมึกเจอหมึก
เฮ้ยคนละ
อืมเจอสองชิ้นเลย
ที่เหลือก็แบ่ง
อืม
บ่นอะไรข้าว
เออคนละชิ้น
อืม
ไม่เคยกินซูชิเหรอ
ไม่แต่อันนี้อร่อยจริงมีหมึกสองชิ้นเลย
ลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองแย่งกินได้ปะ
อืม <laughs> เป็นไง
โฟโยนเกมอ่ะ
อร่อยอร่อย
อืมกลัวไม่เลย
ของฟรีก็อร่อยแล้วนะ
เดี๋ยวลองชิมนี่ดิ
รสชาติทาโกยากิเมื่อกี้นะคะเหมือนเดินอยู่ที่ญี่ปุ่นอะ
ไม่ได้
แซลมอนนะคะ spicy roll
เอาไปเมนู ไอแพมเอาไปรายการให้หน่อยดิ
ฮะ
ฟังกูดิเฮีย
รายการอะไร
คลิปนี้อย่าดูตอนกลางคืน
เมนูเหรอ
อืม
นี่นะครับ อันนี้คือซูชิ
ฮะ
เมนู
แต่ว่าจะลงตอนกลางคืน
อืมขอแบบโฆษณาขอแบบโฆษณาอาหาร
ไม่ไม่รายการอาหารรายการอาหาร
ไม่ใช่ไป
เอาถ้าแบบความเป็นจริงอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เออแสดงความอร่อย
รายการอาหารรายการอาหาร
ก็สวัสดีนะครับ นี่รายการอาหารเอง
เขาจัด
นี่นี่ดู
เตือนแล้วนะ
เร็ว
ยั่วยั่วเลยยั่ว
เอาแพ้ได้ไงอ่ะอยู่ดีก็
อยากได้สปอนเซอร์เข้าอย่างไร ต้องหาแล้ว
แล้วทำไมต้องมาก่อแค้น
ทำเจ้า
เธอถ่ายไข่เนี่ย
เลิกเล่นแล้ว
มา
แพมปากกาให้กูด้วยเพื่อน
ดูนะคะ
อันนี้กินไปกันยัง
แพมเอ้ย
จากแรงแล้ว
อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งสี่เนาะ
แพมเอ้ย
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะ
ปากกา กูเขียนไงนะ
เฮ้ย
อันนี้คนละกี่บาทนะ
เฮ้ย อืมจะลองชิม
ร้อยสามร้อยสี่เก้า
อืมชิมไง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน
สามห้า
จะได้เยอะดิ
ไม่กินสักคำ
อาจารย์กล้วยส่งอะไรมา
ยกขาพรุ่งนี้
อร่อย
ลูกค้าพรุ่งนี้
จริงเหรอ
ยกขาก็เฮียแล้วชีสมาเต็มเลย
อร่อย
ทำไมเขาบอกว่าหมึกหิมะค่ะ
อืม
จะมีหิมะ
หรอ อร่อยอยู่
ไปถามไปถามเชฟ
นี่ถ้ามีซอสหวานนะอร่อยกว่านี้นี่
ซอสหวานเหรอ
อย่านะ
อะไรไม่ได้เล่นอะไรเลยไม่ใช่แพม
แพมเอาเมนูให้หน่อย
นี่แหละคนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี
ไม่ใบเมนู
ตอนนี้ตากล้องเริ่มหิวแล้วนะคะ
อะไร ไม่หมดเลย
แล้วนี่
สั่งมาอีก
หนาวว่ะ
เอาแค่
ไอ้ปลาหมึก
น้องชุดขาว
หมึกอะไรคะหมึกหิมะ
หมึกสายลุง
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเอานี้ออก
หมึกหิมะ
เชฟเป็นไงเชฟ
ฮะ
ขาวป่ะ
หมึกขาว
หมึกหิมะขาวไหม
อืมขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เฮ้ยไม่ได้จะกิน
น้องชุดขาวเขาน่ากินมาก
มึงไม่รออันอื่นมาก่อน
โคตรขาวอะ
มันรสชาติเป็นไงบ้าง
อะไรขาว
หมึกหมึกหิมะ
มันมันรสชาติเป็นไงบ้างไม่เคยกินว่ะ
มันก็หมึกหนึบๆอ่ะ
นี่กูกินได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
จริงเหรอ
เป็นไงลองดิลองสิ
ใครสั่งมึงสั่งมากี่คนสองกูหนึ่ง
กูหนึ่ง
ฟังหนึ่งหนึ่ง นี้คือ
อุ้ยมัน
กูสั่งแซลมอน
เงยหน้ามาเงยหน้ามาตึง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 
น้ำสิบบาท
เป็นไงเป็นไงฮะอร่อยวันนี้เป็นไงฮะ
วาซาบิ
โอ้ขอขอ react รายการอาหาร
รายการอาหารรายการอาหาร
รายการอาหารนี่ตึงตึงตึง
แล้วถ้าไม่ใช่รายการอาหาร
ถ้าไม่ใช่รายการอาหารนะแบบ Seroland แบบซีโร่แลนด์หาย
โคตรอร่อยเลยเนี่ย
อร่อยแบบปะ
ยังยังยังถ่ายกันไม่เสร็จไอ้สัตว์กูหิวแล้วยังถ่ายกันไม่เสร็จอีกไอ้สัตว์
หนามคอ
ให้กูเกี่ยวก่อนเอาเอายัง
something
รู้ป่ะโดเรมอนกลัวอะไร
โดเรมอน
อะไรไม่ใช่กลัวปลา
กลัวปลา
ปลาอะไร
เพราะว่าปลาแซลมอน
ไม่ได้ได้นี่ต้องทำเหมือนรายการญี่ปุ่นปะมันสั่นต่อค่ะคือหิวมากมือสั่น
มีมี reaction ป่ะ
อืม
reaction จริงๆเลย
เฮ้ยเอา
แรกอีกว่า
เค็มแล้วเค็มแล้วแม่
เยอะ
ความรักคู่ปลาสุราลิปลา
เออตึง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 
เพราะใคร
เป็นไงเป็นไง
มันก็คนหนึ่ง
เค็ม
ต่างจากใครเขามี
อร่อยชิบหายอ่ะ
มีครอบครัวให้เลี้ยงมี
มีอีกมีอีก
มีอีกเอออันนี้อะไรเล่นมุกอีกขอมุกมาอีก
หอยเปลือกนกหยอกหยอกหอยปีกนก
แหม
เคยเห็นหอยปีกนกเวลามันมันอยู่ในเปลือกปะ
ไม่ทำไมมันจะเป็นยังไงเหรอ
มันจะเป็นอย่าง
มันจะแป๊ก
ฮะ
มันจะแป๊กแบบมึง
เออมันจะแป๊ก
ไปเสือดำไปกิน
เป็นไง
เราเรา
เอาเอาเป็นไรเป็นไรเป็นไร
วาซาบิ
อ่า
เผ็ดเผ็ด ไปวันนี้เราก็ หมดแล้วฮะ ดูเสียหายไปหลายแสน
เสียหายหลายแสน
จริงๆอ่ะคือจริงๆอ่ะกูไม่ได้มาชุดนี้นะ จริงๆชุดกูคือชุดนี้ แล้วกูรีบๆมากูว่าใส่ช็อปเลยกางเกงกูว่าอีกตัวนึงกางเกงกูสีฟ้าเลย
ก็วันนี้นะคะเราก็กินเออกินกันเสร็จแล้วเอาว่าก็อร่อยอร่อยอยู่นะแล้วก็ราคาถูกด้วยแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีหลายสาขาเนอะที่เรามากินเนี่ยคือสาขารังสิตภิรมย์มกรุงเทพจริงๆเนี่ยมันมีหลายสาขาเลยลองไปหาในเน็ตดูเนอะ แต่ที่เขาบอกว่าเด็ดๆเลยก็สาขาที่เกษตรบางเขนเป็นร้านใหญ่เป็นร้านใหญ่เลยร้านที่เรามากินเนี่ยจะเป็นร้านเล็กนิดนึงก็ ราคาโอเค อาหารอร่อย บรรยากาศก็ดี
ขอสามคำ
อะไรดีอ่ะอ้วน
เออโอเคอะไรดีอ่ะนี่สี่คำนะ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับที่เรามากิน อะไรเนี่ย
ซูชิ
อันนี้
ทาโกยากิ
อันนี้
ข้าวหน้าหมู
อันนี้
เออ
หมู
เก๊ก ช่วยด้วย
ครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่า
ใครไม่เซ็นแต่ผมขอเซ็น
เอ้ย
เฮ้ย
ใครไม่เซ็นแต่ Shinkanzen นะครับ
ก็นั่นแหละทุกคนถ้าเกิดคลิปนี้ได้รับการตอบรับดีนะเราก็จะพาทุกคนไปกินเอ่อของอร่อยรอบๆมออื่นอีกนะเอออยากให้ไปมอไหนที่ไหนก็ลองเมนต์มาได้เนาะ
คอมเมนต์ใต้คลิปเลย
เดี๋ยวให้เมฆพาไปมออื่นอ่ะ เมฆขนาดและช่ำชองมาก
วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ลากลับบ้าน
ลาไปกินต่อ
แดกเก่งจริงๆ